สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ ช่วงนี้มีพี่ๆหลายท่านติดต่อกับทางสวนเข้ามาเยอะมากเลย เพื่อนำไปปลูกนะคะ เนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว เป็นไผ่ปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากลำค่ะ นำลำไปเผาทำข้าวหลามนะคะ หรือว่าจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำไปปลูกเพื่อใช้ลำนำไปเผาทำข้าวหลาม ไผ่ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลดงมะไฟค่ะ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ต้นพันธุ์สมบูรณ์นะคะ สังเกตจากรากของเขาค่ะ รากแน่นทุกต้นเลยนะคะ ทุกถุงเลย ช่วงอายุช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับการปลูกนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ หรือว่าเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะ หรือว่าจะเป็นไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร หรือสามารถแอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ